สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการอุ่นไอดิน รายการที่จะนำสาระความรู้ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้และท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ผมไพรัตน์ตะไบ รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรายังอยู่กันที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วน อี พี นี้ ท่านผู้ชมจะพบกับเรื่องราวใด เราตามไปดูพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ป่าไม้มีความสำคัญที่จะดูดซับ เอาน้ำจากฟากฟ้าลงสู่พื้นดิน ปลดปล่อยเป็นลำธารสู่พี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านล่าง ที่จะได้รับประโยชน์ทั้งการอุปโภคบริโภค เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านผู้นำชุมชน แห่งหนึ่งของอำเภอเขาค้อ ท่านมีบทบาทที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะผืนป่าบนอำเภอเขาค้อเราไปพบท่านพร้อมกันเลยครับ
ผมนายอารันราศีชัยนะครับ ก็เป็นผู้นำของ หมู่บ้านเล่ากีนะครับเป็นผู้นำของตำบลสะเดาะพงนะครับก็เป็นกำนันของตำบลนะครับ ตำบลสะเดาะพงนะครับก็มีอยู่ ห้าหมู่บ้านนะครับห้าหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ประชากรก็ประมาณ พันพันครัวเรือนนะครับส่วนใหญ่ก็รับจ้างนะครับรับจ้างแล้วก็ประกอบอาชีพทางการเกษตรนะครับ ครับชุมชนนะครับก็คือของเล่ากี่ก็จะเป็นการใช้น้ำ ในระบบของประปาภูเขานะครับใช้ระบบประปาภูเขานะครับซึ่ง เราก็ใช้มาตั้งแต่เริ่ม พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับก็ก็ถือว่าหมู่บ้านไม่ไม่ขาดแคลนเรื่องน้ำน้ำอุปโภคบริโภคนะครับไม่มีลำห้วย ไม่มีแม่น้ำผ่านนะครับแต่ก็ว่า ไม่ขาดแคลนน้ำถือว่าสมบูรณ์นะครับ แหล่งน้ำที่เราทำไว้ในรอบหมู่บ้านนะครับเพื่อจะเป็น วัตถุประสงค์ก็คือเป็นแหล่งที่จะ เป็นกักเก็บน้ำไว้เพื่อในการภาวะฉุกเฉินหรือเพื่อทำการเกษตรส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อการ อุปโภคบริโภค แล้วก็ หน่วยงานต่างๆที่จะมาใช้สามารถจะมาใช้แหล่งน้ำใน ในจุดนี้ได้นะครับแล้วก็ เพาะพันธุ์ สัตว์น้ำนะครับไว้ให้ชาวบ้านนะครับได้ ได้กินได้จับไว้สำหรับที่จะ จัดงานประเพณีปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะ มาเที่ยวแวะ มาใช้ประโยชน์ได้ เรื่องของไฟฟ้านะครับทางหมู่บ้านนะครับมีระบบไฟฟ้าของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเข้าถึงจุดนะครับแต่ ทุกวันนี้ก็คือเรื่องของการพลังงานสะอาดนะครับก็คือใน ในทางเข้าหมู่บ้านของเราครับก็ได้รับสนับสนุนนะครับจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับเป็นไฟส่องสว่าง กลางค่ำกลางคืนก็ถือว่า หมู่บ้านเล่ากีถือว่าสว่าง ใช้ได้นะมีความปลอดภัยสูงนะครับ ก็ป่าชุมชนนะครับเราก็พัฒนามาเรื่อยจากพื้นที่ที่เป็นป่าที่ ถูกทำลายจนสิ้นสภาพของความเป็นป่านะครับปัจจุบันนะครับ สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับมันมันมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับซึ่งทางชาวบ้านนะครับได้ให้ความ ให้ได้ให้ความสนใจแล้วก็ช่วยกันรักษาอนุรักษ์ไว้นะครับสำหรับตำบลสะเดาะพงนะก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เชิงเกษตรนะครับที่สามารถที่จะ ท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับในภาคการเกษตรแล้วก็สามารถที่จะ มาชมสวนนะครับของชาวบ้านนะครับ ที่เราจากจะมาดูสวนทุเรียนบนเขานะครับหรือว่า สวนมะคาเดเมียนะครับก็ซึ่งมีมีเยอะนะครับในตำบลสะเดาะพงของเรานะครับหรือว่าสวนอะโวคาโดนะครับสวน ชายโยเต้นะครับยอดฟักมงนะครับก็ก็มีให้ให้ชมนะครับแล้วก็ซื้อไปไปทานกันได้
ว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่าย แต่ก็ดีกว่าเราไปทำผักอันอื่นอยู่ มันก็ ก็ว่าได้ทั้งปีก็ว่าได้แต่มันได้มากได้น้อยแบบ มันคือว่ามันต้องถึงน้ำถึงใช้การลักน้ำจากเขื่อนแล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำด้วย
ในส่วนของชุมชนเล่ากี่นะครับ ถือว่าเป็นชุมชนที่เรา อยากจะพัฒนาเป็นเชิงท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ซึ่งสภาพ แวดล้อมของหมู่บ้านนะครับ เป็นป่าอนุรักษ์คือเขตอุทยานนะครับเราสามารถที่จะ มี ธรรมชาติให้ดูมีน้ำตกเล็กๆที่สวยงามนะครับ กับพื้นที่สาธารณะนะครับก็ในตำบลนะครับเราก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งแต่ก่อนก็ เป็นจุดที่ไว้สำหรับนักรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะ มาพักสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับเป็นตัวกระจายการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง เราก็เตรียมแผนไว้นะครับเป็นระบบของ บูรณาการนะครับท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเชิงอนุรักษ์นะครับเราก็คุยกันไว้นะครับ ซึ่ง ในตำบลสะเดาะพงของเรานะครับก็มีที่ท่องเที่ยวก็ถือว่า ถือว่าเป็นจุดหนึ่งก็คือพระตำหนักตรงจุดพระตำหนักนะครับแล้วก็ เราก็จะมีเกษตรที่สูงนะครับแล้วก็มีเขต อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับซึ่ง การ ท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของตำบลก็คือ ทางเข้าไปอุทยานก็ ผาคอยเธอนะครับลานกระซิบจันทร์นะครับซึ่ง นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ เข้าไปพักหรือว่าไปเยี่ยมชมได้นะครับโดยผ่านทาง ทาง อุทยานแห่งชาติเขาค้อนะครับซึ่งสามารถติดต่อได้ทุกวันนะครับสามารถมาพักได้ทุกวันนะครับ
ตอนนี้มีอยู่สามตัวค่ะ มี Red Oak แล้วก็ Green Oak แล้วก็ Cos ค่ะ เมื่อก่อนก็ทำผัก ผักพวกกะหล่ำปีพวกถั่วลันเตาแบบนี้ค่ะ จะแตกต่างก็มี Green Oak เขาจะ เร็ว ได้ขายเร็วกว่า โตเร็วค่ะ ก็ช่วงนี้เขาจะให้เก็บวันเว้นวันนะคะ
นะครับส้มมันก็ถ้าจะเก็บได้รสชาติจะดีก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็บีบแล้วมันจะนุ่มๆครับลูกมันจะนุ่มๆ ถ้ายังไม่ได้มันก็จะแข็งๆนะครับมันก็จะเหมือนกับมันไม่มีน้ำนะครับเดี๋ยวเก็บดู ลูกที่ว่าเก็บได้มันก็จะเป็น รสชาติจะดีก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้ครับมันจะหัวมันจะนุ่มๆแล้วครับ แต่ผิวมันไม่สวยนะครับแต่ข้างใน ข้างในมันจะเป็นสีสวยครับมันจะเป็นส้มเลยครับเนี่ยครับ มันจะสีส้มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าสุครับ
ค่ะ ค่ะ
ลุงพันธ์กับป้าสุเนี่ยอยู่สวนตลอดเลยช่วงนี้
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเที่ยวชม ขอให้พาเที่ยวชมหน่อย
ค่ะ ค่ะ
พาผมไปเที่ยวชม
ไปเลยครับ
ผมมากับท่านผู้ชม พาไปชมหน่อยที่สวนนั้นมีอะไรบ้าง
ถ้า
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใช้ตะข่ายคุมไก่ไก่พื้นบ้านเรามันก็เข้ามาแย่งอาหาร
อืม โอ้โห โอ้ยไข่สวยจังเลย ไข่สวยมากครับท่านผู้ชมครับ ไข่สวยมากเลย
ผมเป็น ชาวบ้านบ้านทันทิพย์นะครับ เรื่องเกษตร ผมทำมาตั้งแต่ผมได้ที่ดินมา คือ เดิมทีปลูก ข้าวไร่ ห้าถึงหกปี หนอนแกบจะเริ่มทำลาย ผมก็หันมาปลูกต้นไม้
เป็นไม้ยืนต้น
เป็นไม้ยืนต้น ต้นเงาะ นะครับ พอเริ่มเงาะ เริ่มมะคาเดเมีย มะคาเดเมียแล้วก็ ไม้ผลอย่างเช่น อะโวคาโด ลองกอง น้อยนา คือสิ่งที่ ผมชอบกินผมซื้อหมดมาปลูก เมื่อ ได้รับ สิทธิประโยชน์พื้นที่นี้มาก็ทำให้ผมเกิดความ รักความหวงแหนเนื่องจาก ว่าเราปลูกอะไรแล้ว เราลงอะไรไปแล้วมันให้ผลตอบแทนมาเป็น ในในสิ่งที่ดี ครับ
ประเด็นนี้อีกประเด็นหนึ่งครับ ประเด็นที่เขาจะขึ้นทะเบียน ในการ เปลี่ยนเอกสารสิทธิ์บนอำเภอเขาค้อเนี่ยประเด็นเนี้ยคุณลุง คิดยังไงครับในในความเป็นส่วนตัวว่าความรู้สึกส่วนตัวเลยว่า ชอบไม่ชอบดีไม่ดีอาจจะไม่ลงรายละเอียดมากแต่ว่าความรู้สึกเป็นยังไง
คือเขาอยาก เปลี่ยน ผู้รับผิดชอบโครงการหรือมอบอะไรต่างๆของพื้นที่เขาค้อ ส่วนผม อย่างไรก็ได้ เพราะว่ามัน ไม่ ไม่เป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องไปคิดหนักอกหนักใจ
ไม่ได้กระทบอะไร
เพราะว่าเราทำอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำผิดกฎผิดระเบียบ เราอยู่อย่างไรก็ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างอีกมุมหนึ่งของอำเภอเขาค้อ เราหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากรายการของเราไม่มากก็น้อย อี พี นี้เวลาของเราได้หมดลงแล้ว เราและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรา ที่จะผลิตรายการดีๆอย่างนี้ต่อไปสวัสดีครับ
หมดแล้ว หมดแล้วจ้ะ สี่ห้าหมดแล้ว ซื้อเมล็ดเอา
เมล็ดก็ เพาะเองค่ะ
เมล็ดเพาะเองด้วย
ค่ะ
โอ้โห
ใหม่พอดีเลยสิหมดใหม่
ใช่ครับ
โอ้เต็มสวนเลย ปีหน้าคนเต็มสวนเลยนะ
กินได้เลยกับต้น
เก็บกินจากในต้นได้เลย
ถ้าเราไม่คิดตังค์เก็บกินได้เลยแต่ถ้าจะซื้อกลับเราก็ชั่งกิโลกิโลละห้าสิบ
อ๋อพอตอนกลับเนี่ยเอาไปชั่งกิโลแล้วก็คิดตังค์
ใช่